ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
มาติดตามเรื่องของน้องเก๋กันบ้างนะคะที่หายไปตั้งแต่ เจ็ด ปีที่แล้วที่ชลบุรีค่ะตอนนี้นะคะทางด้านของเพื่อนของน้องเก๋นะคะก็ออกมาบอกแล้วค่ะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะมีแฟนคนหนึ่งนะคะแล้วก็เคยขู่เอาชีวิตน้องเก๋ด้วยเนื่องจากความหึงหวงค่ะ จากกรณีที่พริตตี้ออยนะคะหายไปอย่างลึกลับก่อนแล้วก็พบว่าเป็นศพนิรนามถูกฝังในสุสานที่จังหวัดชลบุรีนานกว่า หก ปี ต่อมาค่ะมูลนิธิกระจกเงาก็เปิดเผยว่ายังมีอีกกรณีหนึ่งนะคือกรณีของน้องเก๋นางสาวภาวินีกอไทยสงฆ์อายุ ยี่สิบสาม ปีหายตัวไปอย่างปริศนาเหมือนกันจากพื้นที่แหลมฉบังอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีหายไปตั้งแต่กลางปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จนถึงตอนนี้ยังไม่รู้ชะตากรรมเลยค่ะล่าสุดคุณภูมินทร์สารสมบูรณ์ทีมข่าวช่องวัน สามสิบเอ็ด ลงพื้นที่นะคะแล้วก็พูดคุยกับเพื่อนสาวของคุณเก๋เธอเล่าบอกว่าก่อนที่เก๋จะหายไปประมาณสักสองสัปดาห์เคยถูกอดีตชายคนสนิทขู่จะฆ่ามาแล้วถ้าเกิดว่าน้องเก๋คิดจะไปมีคนใหม่ก็เลยไม่แน่ใจนะคะว่านี่หรือเปล่าสาเหตุที่น้องเก๋หายไปค่ะ
สองสามอาทิตย์ได้
เลิก พอเลิกไปประมาณสองอาทิตย์น้องก็หายไปใช่ไหมฮะ
ใช่พอพอเราคุยกันเรื่องนี้ใช่ไหมคะเขาก็มาปรึกษานั่นแหละเขาบอกว่าก็ถามเพื่อนว่าเออคนนี้เขาเป็นยังไงอะไรประมาณนี้เขาก็เขาก็เลยเล่าให้ฟังว่าคนเนี้ยเขาแบบ
อืม อืม อ่าครับ
เขาก็บอกอยู่ว่า
อืม
เออ
ครับ
ถ้าเขาจับได้ว่านอกใจหรืออะไรประมาณเนี้ยเขาก็บอกว่าเออขู่ยิงทิ้งแต่ไม่รู้นะว่าเขาจะทำจริงหรือทำไม่จริงหรืออะไรแต่
อืม อืม อืม
พอผ่านไปสักอาทิตย์หรือสองอาทิตย์อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ไม่ไม่เกินสามอาทิตย์หรอกเพื่อนหนูก็เออก็หายไป
ครับ อืม
เพื่อนสนิทนะคะของน้องเก๋เนี่ยยังบอกด้วยนะคะว่าอยากให้ตำรวจเนี่ยเร่งคลี่คลายปมการสูญหายให้เรียบร้อยนะคะคนใกล้ชิดครอบครัวก็จะได้สบายใจมากยิ่งขึ้นไปดูลำดับเหตุการณ์กันหน่อยค่ะเมษาปีห้าหกน้องเก๋มาทำงานโรงงานในระยะทดลองงานที่แหลมฉบังนะคะแล้วก็พอมาถึงต้นเดือนมิถุนายนปีเดียวกันน้องเก๋เนี่ยขาดการติดต่อกับครอบครัวและเพื่อนสนิทนะคะตอนแรกเนี่ยญาตินึกว่าน้องเขาเปลี่ยนเบอร์กำลังทำงานอยู่ก็เลยอ่ะติดต่อไม่ได้ แต่เดือนถัดมาค่ะกรกฎาคมปีห้าหกพ่อแล้วก็ญาติก็เลยเดินทางมาจากบุรีรัมย์เพื่อแจ้งความคนหายที่สถานีตำรวจภูธรแหลมฉบังจังหวัดชลบุรีไปที่ห้องเช่าของน้องเก๋เสื้อผ้าเอ่ยเอกสารสำคัญเอ่ยยังอยู่ครบภายในห้องหลังจากนั้นครอบครัวก็เริ่มประกาศตามหาน้องเขาผ่าน Facebook อะนะคะแล้วก็เพื่อนสนิทซึ่งเรียนมัธยมมาด้วยกันที่ลพบุรีทำงานที่แหลมฉบังด้วยก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมบอกว่าประมาณต้นเดือนมิถุนายนเวลาประมาณสี่ทุ่มน้องเก๋โทรมาขอให้ช่วยขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งขึ้นรถเข้ากรุงเทพหน่อยบอกว่ามีธุระจะขอติดรถพี่ที่เคยทำงานที่โรงงานเดียวกันเข้ากรุงเทพ เพื่อนคนดังกล่าวก็เลยมารับน้องเก๋ที่หอพัก แล้วก็ไปส่งริมถนนบริเวณปากทางถนนพระพรหมกับถนนทางหลวงหมายเลขเจ็ดนะคะ ระยะทางจากหอพักมาที่จุดดังกล่าวประมาณ สิบ กิโลเมตร เพื่อนที่มาส่งนะคะบอกว่ามีรถอเนกประสงค์สีดำมาจอดรอรับอยู่ก่อนแล้ว เพื่อนไม่เห็นค่ะว่าใครเป็นคนขับรถ พอน้องเก๋ขึ้นรถ รถคันนี้ก็มุ่งหน้ากลับไปยังเทศบาลแหลมฉบัง ก็น่าจะเป็นเหตุการณ์สุดท้ายนะคะ ที่มีคนเห็นน้องเก๋แล้วน้องเก๋ก็หายตัวไป ทางด้านของคดีกันบ้างค่ะ ตำรวจภูธรแหลมฉบังจังหวัดชลบุรีนะคะ บอกว่าคือการแจ้งความล่วงเลยมา เจ็ด ปีแล้ว ซึ่งมีการเก็บวัตถุพยานและข้อมูลต่างๆไปแล้ว แต่ว่ายังไร้เบาะแสของน้องเก๋ ซึ่งล่าสุดปี หกสอง ครอบครัวรวมถึงเจ้าหน้าที่นะคะ พยายามที่จะติดตามความคืบหน้าแต่ก็ไม่พบร่องรอย ส่วนการจัดการศพนิรนามค่ะ ซึ่งมีประมาณ สี่พัน ศพตามขั้นตอนนะคะ จะต้องส่งร่างของผู้เสียชีวิตที่ไม่สามารถระบุตัวตนได้ไปยังนิติเวชของแต่ละจังหวัด โดยจะมีการเก็บพยานวัตถุสิ่งของที่ติดตัวกับผู้เสียหาย และเก็บตัวอย่าง ดี เอ็น เอ ส่งข้อมูลทั้งหมดไปยังกองทะเบียนประวัติอาชญากร เพื่อจัดเก็บฐานข้อมูล เมื่อครบกำหนด สิบ ปีหรือว่าคดีสิ้นสุดนะคะ จะมีการจัดการกับร่างผู้เสียชีวิต หรือว่าที่เรียกกันง่ายๆก็คือล้างป่าช้า อย่างไรก็ตามค่ะ ทางเจ้าหน้าที่ยืนยันนะคะว่าหลักฐานและตัวอย่าง ดี เอ็น เอ จะถูกเก็บรักษาเป็นอย่างดี ถ้าเกิดมีญาติที่สงสัยว่าศพนิรนามดังกล่าวเป็นญาติของตัวเองเนี่ยก็ยังมีหลักฐานอยู่ค่ะ
ค่ะ
ผมจัดทีระครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องวัน สามสิบเอ็ด จะได้ทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง กับข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ